นายแพทย์สุพรรณศรีธรรมารองปลัดกระทรวงสาธารณสุขขอให้ครูอาจารย์และแม่ครัวรวมถึงนักเรียนช่วยกันดูแลความปลอดภัยของอาหารทั้งในโรงเรียนและที่ขายอยู่หน้าโรงเรียนจากข้อมูลกรมควบคุมโรคพบว่าแต่ละปีพบผู้ป่วยโรคอุจจาระร่วงหรืออาหารเป็นพิษปีละไม่ต่ำกว่า 100,000 คนพื้นที่เกิดเหตุสำคัญคือโรงเรียนกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอายุ 0-4 ปีและ 5-9 ปีถ้าเด็กเล็กป่วยอาหารเป็นพิษเสี่ยงเป็นโรคแทรกซ้อนและเสียชีวิตได้เพราะร่างกายสูญเสียน้ำยิ่งเด็กมีโรคประจำตัวจะทำให้ยิ่งแย่โครงการอาหารปลอดภัยจะทำให้ครบทุกศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนภายใน 4 ปีหรือภายในปี 2559 ปีนี้นำร่อง30%หรือ 15,000 แห่งในพื้นที่ 9 จังหวัดได้แก่เชียงใหม่ ลำปาง นครสวรรค์ นนทบุรี สมุทรปราการ อุดรธานี ขอนแก่น ภูเก็ต และสงขลา สาธารณสุขจะร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและกระทรวงศึกษาธิการสำหรับการเตรียมรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนมีแผน 2 ระดับ ระดับประเทศเน้นความสะอาดปลอดภัย ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ อาหารปรุงสำเร็จกรมอนามัยดูแลรับผิดชอบ จัดมาตรฐานร่วมกับสมาคมภัตตาคาร ร้านอาหาร ส่วนอาหารแปรรูปอย.จะดูแล ระดับอาเซียนจะกำหนดมาตรฐานอาหารนำเข้าส่งออกในกลุ่มประเทศสมาชิก โดยมีองค์การอาหารและยาหรืออย.เป็นเจ้าภาพครับ